เอาละธิดาสมนึกล่องน้ำสีแดง เพชรพิมายสีน้ำเงินครับพี่น้อง
เอา ออกออกมาแล้วจ้า
มาแล้วจะน้ำเป็นฟองผอยฟอดกระจุยกระจายฝ่ายฟองแบบนี้ถูกใจท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีท่านพลตำรวจโทกำลนวิทูปกระจ่างและก็ท่านนายกโพลิงอะไรว่าพี่น้องท่านนายกหลายๆฝ่ายมาเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกโพลิงและก็ท่านนายกพลตำรวจโทกำลนวิทูปกระจ่างเที่ยวนี้ต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างอาทิตย์ดาสมนึกจะยอมจะยอมหรือไม่เพชรพิมายก็จะยอมจะยอมหรือไม่
เอาละจ้าการยอมกันแล้วไม่มีครับผมบอกได้เลยว่าผาอย่างนี้ผาอย่างนี้มีทางเดียวครับคือสู้กันสู้กันแรงดีก็ได้ไปแรงไม่ดีก็อดไปเขาว่าซ้อมน้อยก็แพ้ไปซ้อมไม่ดีก็แพ้ได้เหมือนกันเอาละเว้ยทั้งคู่ยังเปิดไปพายอัดขึ้นมาไม่แน่นะครับไม่แน่ครับธิดาสมนึกไล่ก่อคอแล้วธิดาสมนึกไล่ก่อแก้วเพชรพิมายเพชรพิมายจะหนีเพชรพิมายจะหนีธิดาสมนึกไล่ก่อคอธิดาสมนึกไล่ก่อคอเพชรพิมายเพชรพิมายเพชรพิมายเริ่มจะเปิดไปพายหนีแล้วจ้า
เพชรพิมายของพี่ณรงค์ ดวงทองจากพี่ไม้หนีแล้วไอ้หนีระเบิดระเบิดเข้าเส้นชัยเพชรพิมายหนีเพชรพิมายหนีเพชรพิมายหนีเพชรพิมาย
ดี ดี ดี
แล้วก็พวด
เข้าเส้น
เส้นชัย
ชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเพชรพิมายเป็นเรือชนะ เพชรพิมายเป็นเรือชนะก็เป็นว่าเพชรพิมายเข้าไปชิงชนะเลิศในประเภทของก2เนาะส่วนธิดาสมนึกกาฬสินธุ์นาวานั้นจะไปชิงที่3ที่4ในประเภทก2ครับ ครับมาดูคู่ต่อไปครับเที่ยวที่5 18ในรายการครับก2รอบรองชนะเลิศยาวกลาง